สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนรู้จักหมู่บ้านคีรีวงกตกันไหมครับ หมู่บ้านนี้นะครับอยู่ที่อำเภอนายูงครับ จังหวัดอุดรธานี ติดกับอำเภอสังคมครับของจังหวัดหนองคาย และอยู่ใกล้ๆกับเชียงคานนะครับ ของจังหวัดเลยนะครับ ที่ใครๆหลายๆคนอาจจะเคยไปกันนะครับ นี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆครับที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภูเขาห้วยลำธารน้ำตกต่างๆ ที่จะเป็นสถานที่ unseen ของหมู่บ้านนะครับ ที่หมู่บ้านนะครับจะมียานพาหนะประจำหมู่บ้านคือรถอีแต๊กที่เป็นพาหนะดัดแปลงครับจากภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่เราจะได้นั่งไปในทริปนี้ด้วยนะครับ และสำหรับทริปนี้เราจะพาทุกคนไปกินอาหารป่า พร้อมกับดูน้ำตกที่เป็นจุด unseen ของหมู่บ้านกันนะครับผม และนี่คือหมู่บ้านคีรีวงกตอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ระหว่างการเดินทางไปที่หมู่บ้านคีรีวงกตนะครับ ต้องมีกฎด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นคีรีวงธรรมดาก็คือจะเป็นที่นครศรีธรรมราชนะครับ โดยเรานะครับจะเริ่มเดินทางจากจังหวัดหนองคาย เข้าสู่อำเภอสังคมนะครับ และผ่านเข้าสู่เขตของจังหวัดอุดรธานีครับ เพื่อเข้าสู่อำเภอนายูงเป็นอำเภอถัดไป และเราก็จะมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านคีรีวงกตกันครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มาทางอำเภอสังคมนะครับ ก็จะมีความได้เปรียบเรื่องของวิวนะครับ เพราะว่ารอบข้างนั้นเต็มไปด้วยป่าไม้มากมายครับ รวมถึงแม่น้ำโขงสายยาวนะครับ ที่เพิ่มความ local และความเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสวยงามครับผม และนี่เป็น map โดยคร่าวๆของเรานะครับ เป็นการสรุปเส้นทางนะครับ อ่านะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่หมู่บ้านคีรีวงกตนะครับ ผมต้องขออนุญาตเล่าประวัติของหมู่บ้านคีรีวงกตกันก่อนนะครับ จากการสืบค้นนะครับของนักโบราณคดีพบว่าหมู่บ้านคีรีวงกตนะครับ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ระหว่างรอยต่อของสามจังหวัด ได้แก่จังหวัดอุดรธานีครับ จังหวัดหนองคาย และจังหวัดเลยครับ ตามประวัติที่กล่าวไว้นะครับ มีคนกลุ่มหนึ่งนะครับ อพยพมาจากจังหวัดเลย เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับ เมื่อมาถึงบริเวณที่ตั้งของหมู่บ้านในปัจจุบัน จึงเห็นความอุดมสมบูรณ์ เลยตั้งถิ่นฐานครับ โดยชื่อแรกของหมู่บ้านคือ หมู่บ้านห้วยเฮียครับ เพราะบริเวณดังกล่าว มีหนองน้ำและลำห้วยผ่าน และมีสัตว์ป่านานาชนิดครับ ที่สำคัญเลยนะครับ คือตัวตะกรวดครับผม ซึ่งในภาษาอีสานเรียกว่าตัวเหี้ยนะครับ จึงนำมาตั้งเป็นชื่อหมู่บ้าน ต่อมาครับในปีพศ ส สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ได้มีการเปลี่ยนชื่อหมู่บ้าน เพราะมองว่าอาจจะไม่สุภาพนะครับ จึงเปลี่ยนเป็นชื่อหมู่บ้านคีรีวงกตในปัจจุบันนะครับ เพราะสภาพที่ตั้งหมู่บ้านนั้นมีภูเขาล้อมรอบครับ และนี่คือประวัติคร่าวๆครับของหมู่บ้านคีรีวงกต หมู่บ้านที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติและทิวทัศน์ที่สวยงามครับ พร้อมกับทุนธรรมชาติ คือภูเขาห้วยและลำธารน้ำตกต่างๆครับ และน้ำตกที่เป็นจุดอันซีนของหมู่บ้านก็คือน้ำตกห้วยช้างพลายครับ ลำธารที่หล่อเลี้ยงทุกชีวิตในหมู่บ้านและใช้ประโยชน์ในทางการเกษตรครับ และมีห้วยน้ำห้วยนะครับที่ไหลผ่านหมู่บ้าน และยังนำมาใช้ในเส้นทางในการเดินทางของหมู่บ้านอีกด้วยครับ และยังมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชาวบ้านคีรีวงกตครับ โดยส่วนมากทำอาชีพเกี่ยวกับเกษตรครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกมันสำปะหลัง สลับกับการปลูกข้าว และทางหมู่บ้านนะครับยังมีกลุ่มอาชีพต่างๆครับที่น่าสนใจ เช่น กลุ่มทอผ้าครับ กลุ่มทอผ้าด้วยมือครับ กลุ่มทำไม้กวาดจากดอกเข็มครับ กลุ่มอาชีพต่างๆเหล่านี้นะครับผม คือวิถีชีวิตของชาวบ้าน และในการเดินทางของชาวบ้านคีรีวงกต ด้วยความที่รอบข้างครับ มีแต่ภูเขาล้อมรอบ จึงมีความจำเป็นต้องใช้เส้นทางเหล่านั้นครับ ในการเดินทาง จึงทำให้เกิดยานพาหนะที่เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้านครับ นั่นก็คือรถอีแต๊กนะครับ เป็นยานพาหนะที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ ใช้ภายในหมู่บ้าน รวมไปถึงอำเภอ และบริเวณใกล้เคียงครับ และในคลิปนี้เราก็จะได้นั่งรถอีแต๊กด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาทำความรู้จักกับอำเภอนายูงกันนะครับ สักนิดหนึ่งนะครับ เดิมทีนะครับอำเภอนายูงเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอน้ำสมครับ โดยจะมีตำบลนายูง ตำบลนาแค ตำบลโนนทอง ภายหลังนะครับได้ถูกแบ่งพื้นที่การปกครอง ออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอนายูงในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ครับ และให้ขึ้นปกครองกับอำเภอบ้านผือครับ เพื่อการปกครองที่เข้าถึงมากขึ้น หลังจากที่เป็นกิ่งอำเภออยู่ แปด ปีครับ ก็ได้ถูกยกฐานะจากกิ่งอำเภอนายูงครับ เป็นอำเภอนายูงจนถึงปัจจุบันครับ โดยเขตการปกครองของอำเภอนายูงนะครับ ก็จะมีตำบลนายูงครับ ตำบลบ้านก้อง และตำบลโนนทองครับ ยังไม่จบนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอเสริมความรู้สักนิดนึงนะครับ หมู่บ้านคีรีวงกตนะครับ ก็อยู่ภายใต้การปกครองของตำบลนาแคครับ และตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ผมก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่หมู่บ้านคีรีวงกตครับ หมู่บ้านแห่งธรรมชาติและวิถีชีวิตครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หมู่บ้านคีรีวงกตนะครับผมอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้เราก็จะไปขึ้นรถอีแท็กต่อนะครับ ที่เป็น signature ของหมู่บ้านนะครับ เพื่อที่เราจะไปทานอาหารป่าแล้วก็เล่นน้ำนะครับ มีน้ำตกด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูน้ำตก แล้วก็จะพาไปกินอาหารป่านะครับ แล้วเราก็พูดคุยนะครับ เกี่ยวกับหมู่บ้านว่า มีประวัติความเป็นมา แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวอะไรกันบ้าง โอเคครับ พร้อมกันแล้วไปกันเลยครับผม โดยจุดด้านหน้าเรานะครับก็จะเป็นจุดสำหรับลงทะเบียน แล้วก็จะมีรถอีแต๊กนะครับ จอดรอเพื่อพานักท่องเที่ยวนะครับ เดินทางในทริปทริปนี้นั่นเองครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขออนุญาตเล่ารายละเอียดการท่องเที่ยวของหมู่บ้านคีรีวงกตก่อนนะครับ ทางหมู่บ้านนะครับผมได้มีการจัดทริปในการท่องเที่ยวอยู่ สาม แบบนะครับ แบบแรกก็จะเป็นการท่องเที่ยวแบบครึ่งวันนะครับ ภายในทริปก็จะประกอบไปด้วยการนั่งรถแท็กชมวิวธรรมชาติครับ กินอาหารป่าที่น้ำตกพร้อมอาหารหนึ่งมื้อ แล้วก็เดินทางกลับครับ แบบที่สองนะครับเป็นแบบหนึ่งวันนะครับ โดยจะมีการนั่งรถอีแต๊กกินข้าวป่าครับ เล่นน้ำจากน้ำตกห้วยช้างพลายนะครับ พร้อมอาหารหนึ่งมื้อ แล้วสามารถเลือกเวลากลับได้ครับ แบบที่สามก็คือ สองวันหนึ่งคืนนะครับ โดยจะมีอาหารให้สามมื้อครับ มื้อเที่ยง เย็น แล้วก็เช้าครับ พร้อมโฮมสเตย์สำหรับนอนค้างคืน พร้อมลุยเล่นน้ำครับ ในน้ำตกห้วยช้างพลาย แล้วก็กินข้าวป่า จบด้วยกิจกรรมบายศรีสู่ขวัญนะครับ ทางเรานะครับได้เลือกทริปแบบครึ่งวันนะครับ โดยมีราคา พันห้าร้อย นะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยหรืออยากสอบถามรายละเอียดก็สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ของผู้ใหญ่บ้านนลินทร์อนันทวันได้เลยนะครับ และในการจองนะครับควรจองก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน เพื่อจัดเตรียมสถานที่และอาหารพร้อมรถอีแต๊กนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าสู่หมู่บ้านคีรีวงกตนะครับ โอเค
เป็นไงบ้างคะ
ฮะ
เป็นไงบ้างคะ
เป็นตามนี้แหละครับ <laughs> ไปพร้อมแล้วก็ไป ไฮไลท์หลักๆอาจจะไม่ใช่ตรงนั้นนะครับ แต่อยู่ที่ตรงนี้ครับผม ก็จะสังเกตว่าทางค่อนข้างที่จะลุยนะครับ โดยรอบข้างนะครับ เราก็จะพอที่จะเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเล็กๆน้อยๆครับ หาปลาได้หลายบ่พ่อ ครับผม โดยทางต่อไปของเราก็จะเริ่มเป็นเขามากขึ้นนะครับ และเริ่มเดินทางลำบากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ หลังจากผ่านการลงเขามานะครับ ต่อไปก็จะเป็นการนั่งกินข้าวป่ากันแล้วนะครับ และดูน้ำตกห้วยช้างพลายกันครับ และนี่ก็เป็นน้ำตกห้วยช้างพลายนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวนะครับสามารถที่จะเล่นน้ำได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสัมภาษณ์ลุงไสวนะครับ ผู้เป็นไกด์ในวันนี้ของเรานะครับ
ก็ขั้นตอนแรกเลยก็สวัสดีนะครับ อันนี้ผม
สวัสดีครับ
ครับผมก็ต้องแนะนำก่อนว่าอ่าพ่อนะครับเป็นคนขับพาเรามาน้ำตกนะครับผมอยู่ในคอร์สที่เราอ่าเพิ่งซื้อไปนี่แหละครับผมซึ่งอ่าต้องถามก่อนว่าพ่อชื่ออะไรครับผมขอ
<laughs> สวัยครับ ลุงสวัยครับ
ลุงสวัยนี่นะครับ ลุงสวัยนะครับ ถ้ามาเจอแกก็ทักแกได้นะครับลุงสวัย
เนี่ย สวัยตัวจริงเลยเหรอครับ <laughs>
สวัย ตัวจริง
สวัสดีครับ
ของแท้นะครับผม
<laughs> ผมลุงสวัยครับ
ของแท้ อ่าครับผม
คนขับรถอีแต๊กล่องเก่ง
ใช่ครับผมแล้วก็เป็นผู้ให้ข้อมูลของเราในวันนี้นะครับผมโดยอ่าที่เรามาที่นี่คือที่ไหนครับผมลุงสวยน้ำตกห้วยช้างพายนะครับ ถ้ามาคีรีวงกตนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมพ่อ
ครับจะเป็นที่ท่องเที่ยวครับพักผ่อนหย่อนใจครับเล่นน้ำก็ได้ครับมันจะมีความลึกห้าเมตรครับลึกลงไป
อ๋อ ลึกลงไปห้าเมตร
จะเป็น บ่อหินลึกลงไปห้าเมตรก็สามารถกระโดดเล่นได้ตรงนี้ครับถ้าหน้าฝนก็จะดูก่อนว่าถ้าไม่แข็งแรงก็ไม่ไม่อยากให้เล่นเป็นเด็กก็จะเล่นข้างนอกถ้าเป็นหน้าฝนมันจะแรงมากครับผม
อ๋อ อ๋อครับผมอืม
ถ้าหน้าขอให้ว่ายน้ำเป็น
เราก็มานำเสนอในช่วงหน้าแล้งนะครับผมซึ่งถ้าเอาจริงๆเนี่ยคีรีวงกตเนี่ยมาหน้าไหนปลายฝน
เป็นจะเป็นปลายฝน
ปลายฝน
ครับปลายฝนมาเลยครับต้นหนาวปลายฝนต้นหนาว
อืม ปลายฝนต้นหนาวนี่
ว่าน้ำก็ยังไหลยังแรงน้ำก็ยังเต็มห้วยอยู่น้ำก็จะใสในช่วงเขา
นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้มาช่วงปลายฝนนะครับผมซึ่งผมถามนะครับพ่อวันนี้ที่เรามาเนี่ยเราจะได้ทำอะไรบ้างครับผม ก็จะมีนั่งรถอีแต๊กมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับผม
ครับกิจกรรมของเราของเราก็ทานข้าวเป็นไฮไลท์ที่ว่า กับข้าว ทำด้วยชุดกระบอกไม้ไผ่
อืม
แก้วก็ไม้ไผ่ช้อนไม้ไผ่
ช้อนไม้ไผ่
รางใส่แกงส้มก็จะเป็นไม้ไผ่
อ๋อ
ผ้าปูโต๊ะก็จะเป็นตอง กล้วยป่าที่เราเอาหยวกมาแกงส้มไว้
เป็นตอง กล้วยป่า โอ้
มันจะเป็น
ธรรมชาติล้วนเลยใช่ไหมพ่อ
อ่า อาจจะเป็นทำแบบไฮไลท์ที่ว่าคนเฒ่าคนแก่เขา
อ๋อ
มาทำไร่ทำสวน
ครับ
ถ้วยชามเรานี่ก็อาศัยอุปกรณ์วัตถุ จากธรรมชาติ
อืมธรรมชาติธรรมชาติอืม
มาทำ มันก็จะแปลกแนวแหวกแนว
และนี่ก็เป็นช่วงสัมภาษณ์สัมภาษณ์หนึ่งของลุงไสวนะครับ ต่อไปเราก็จะพาทุกคนไปดูนะครับว่าอาหารป่าของชาวคีรีวงกตนั้นมีอะไรบ้างนะครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้อาหารเราก็ได้มาครบแล้วนะครับผม ซึ่งเราจะมาไล่ดูแต่ละเมนูกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ตากล้องซูมดูแต่ละเมนูนะครับ ก็เรามาเริ่มกันที่จานแรกนะครับ ก็คือปลานะครับ นี่มีปลาให้เรานะครับผม มีปลาให้เรานะครับ เซตพันห้าของเรานะครับ และต่อไปนะครับ ก็จะเป็นส้มตำแน่นอนครับผม ของคู่บ้านคู่เมืองอีสานเรานะครับผมนะ เห็นทุกที่นะครับผม ต่อไปนะครับก็จะมีปิ้งครับผม ปิ้งนะ ปีกไก่นะครับผม ปีกไก่นะครับ ยั่วยั่วนะครับ ยั่วยั่วและอันนี้เป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็คือการนี่ครับผม หุง หุงข้าวเหนียวในใบ อันนี้เขาเรียกว่าใบอะไรฮะตากล้อง
ใบตองค่ะ
โอ้นะครับ หุงข้าวเหนียวในใบตองนะครับผมนี่หน้าตานะครับผม
อ่าแล้วไอทีเด็ดสุด
ธรรมชาติสุดๆ มีทีเด็ดอีกแล้วครับ โอ้ลืมไปทีเด็ดตัวนี้นี่ว่าไม่ได้เลยครับผมนี่ แกงส้มครับผม แกงส้มในกระบอกไม้ไผ่อุ้ยพี่น้อง
ฉ่ำมากเลยอะ
ฉ่ำนะครับ มาเด้อกินข้าวครับผม มากับจานต่อไปก็อันนี้เป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะครับผมบางทีจะเป็นเงาะบ้างบางทีจะเป็นก็คือผลไม้ตามฤดูกาลในช่วงนี้ก็จะเป็นแตงโมไปก่อนนะครับผมเพราะเรามาในช่วงหน้าร้อนก็ตามที่บอกครับผมโอเคก็จะเป็นอ่าเรียบร้อยแถมอ่าต่อไป ก็สำหรับเซตพันห้านี้ถามว่าเราได้อะไรมาอีกบ้างนะครับ ก็คือทางทางหมู่บ้านเนี่ยจะให้อ่าช้อนเรานะครับ ช้อนที่ทำจากไม้ไผ่นะครับผมนี่ครับ เป็นของขวัญกลับไปด้วยนะครับ แล้วก็ใช้กินนะตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่ก็จะให้กลับไปด้วย คนคนละอันนะครับ มีกี่คนก็ให้ตามนั้นนะครับผมแล้วก็อันต่อไปก็จะให้กลับไปอีกเหมือนกัน ก็จะเป็นกระบอกไม้ไผ่ครับผมแก้วน้ำจากกระบอกไม้ไผ่นี่นะครับ ก็จะมีโอ้ยกระบอกไม้ไผ่เนี่ยครับผมเป็นอ่าที่ใส่น้ำนะครับผมนะแบบว่าถ้าเรากินไปเนี่ยเราก็จะได้กลิ่นไม้ไผ่ตีขึ้นมาด้วยนะครับ เหมือนเป็นน้ำไม้ไผ่นะครับ น้ำไม้ไผ่เป็นอารมณ์น้ำไม้ไผ่
กินโชว์หน่อยค่ะ รู้สึกยังไงคะ
มีกลิ่นไม้ไผ่ติดมาด้วยครับ แต่เป็นน้ำเปล่านะครับผมพิเศษจริงๆครับผมเขาจะให้กลับไปด้วยเป็นของขวัญที่ระลึกนะครับ ในราคาพันห้านะครับมีรถอีแต๊กพร้อมคนตามนั้นครับผมโอเค ต่อไปขอเวลาพวกเรากินข้าวกันก่อน แล้วก็พูดพร้อมกันว่ามาเด้อกินเขา
และนี่นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านคีรีวงกตนะครับสำหรับคนที่สนใจก็ ผมก็แนะนำให้ลองมาสัมผัสกันดูนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ